ครับก็ขอล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกับผมเพจจอออฟนั่นเองอ่ะซึ่งวันนี้เราจะพามาดูดูอะไรดีอ่ะในแพทสามจุดเก้ามีอะไรใหม่บ้างนั่นเองนะครับก็เป็นเหมือนเนื้อหาที่คาบข่าวมาบอกนะครับว่าเฮ้ยในเนื้อหาแพทสามจุดเก้าที่กำลังจะมาถึงเนี่ยมันมีอะไรใหม่มาบ้างนั่นเองนะครับเพื่อที่จะให้กับตันจากเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ย S.E.A. เนี่ยที่ยังไม่ถึงเนี่ยก็จะได้เตรียมตัวมันจะมีอะไรใหม่มาบ้างอ่ะแต่ก่อนอื่นเลยผมต้องขอบคุณเว็บ Walkthrough Game Impact 3 com นะครับแล้วก็แน่นอนผู้เขียนก็คือกัปตันมาริสานะครับก็ผมได้ไปขออนุญาตแล้วนะครับว่าเออขอใช้คอนเทนต์เนี่ยไกด์ทาวิดีโอเลยได้ไหมเย้ชั่วนะครับผม บอกผมว่าชั่วมากก็โอเคแล้วก็แตงกิ้วนะขอบคุณมากนะครับคือถ้าเราจะเอาคอนเทนต์เนี่ยไปสร้างใหม่เป็นแบบของเรามันก็มันก็ใช่แต่ว่ามันเหมือนเป็นการทําซ้ํำนะครับอ่ะผมก็เลยขอมาอธิบายเลยแล้วกันนะมันง่ายดีนี่เองนะโอเคสำหรับใครที่ต้องการเว็บเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับแล้วก็แน่นอนนะแตงกิ้วกับตันมาริสานะครับ โอเคก็มาเริ่มกันเลยเวอร์ชั่น3.9 overview สวัสดีกับตันยินแลบเข้าสู่ภาพรวมของเวอร์ชัน3.9ในไกด์นี้เราจะพูดถึงเนื้อหาใหม่ต่างๆที่กำลังจะมาในเวอร์ชัน3.9ที่กำลังจะอัปเดตในวันที่14่อสปาคมนี้แล้วก็ไม่พูดพร่ำทําเพลงในเนื้อหาของเวอร์ชั่น3.9มีอะไรใหม่บ้างนั่นเองมันก็จะมีวารคลี่ตัวใหม่ปานกับอาวุธใหม่ b บ t เทิลพ ของซีซั่นหน้านะครับแคปเตอร์ Chapter ที่16อัปเดตโอเพนเวิลด์แล้วก็กิจกรรมที่กำลังจะมาถึงการเปลี่ยนแปลงในอ b y s s แล้วก็อ a r e n าควอนตั้ม Singularity อะไรแบบนี้ตู้กระชาซัพพลายและอื่นๆอีกมากมายมาเลยครับผม New Battle Suit. สูตรใหม่นะครับก็คือ Duraldo ระดับ S นั่นเองไร้ไหน Excel ซิปเป็นสายจากกล Burst Damage แล้วก็เป็น DPS นั่นเองนะโอเคผมก็จะเปิดเกมสลับไปด้วยนั่นเองนี่มาแล้วเกียอานาซันนี่วาซายโนะทุกน้เซนกับอิมัสคุณ อาจจะเปิดสลับกันนิดนึงนะสา,ายจักรกลอย่างที่บอกไปเลยแล้วก็เออไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวในในไกลนี้ก็จะบอกเองครับอา่าเป็นตัวจักรกลที่มากับลูกเล่นใหม่นะครับที่สามารถหลบเลี่ยงคือจะหลบสไลด์หลบแบบปกติก็ได้หรือจะสะท้อนการโจมตีก็ได้นะอา่าไม่ใช่ดิรีทาร์เรชันมันเป็นการโต้กลับนี่นะครับก็คือสามารถเขาเ้าเตะแท็กได้นั่นเองแล้วก็ เมื่อ SP ครบ100หน่วยกดใช้เพื่อเข้าสู่ Burst Mode Spectrum l e g a l i s นะครับเพื่อปลดสกิมที่แท้จริงของเธอพูดง่ายๆคือปลดสแตนนั่นแหละนะสแตน King, แล้วก็ควีนนะครับว่าแคลีบางตัวจะได้รับการบัฟด,ด้วยยกตัวอย่างเช่นฟิกเซเลเนตตอนนี้ก็สามารถแช่แข็งตูได้แล้วามาที่อุปกรณ์ใหม่กันเลยอุปกรณ์ใหม่ได้แก่เฮเลอร์อิสเซเลนิตี้ไม่รู้อ่านถึงหรือเปล่าแล้วก็ปาดันเต้ก็จะเป็นปานที่เน้นความแข็งกายกภาพนะครับและเป็นปานประจําตัวของไบรท์ไนท์นะครับเ,เรียกบีเคแล้วกันนะง่ายดีซึ่งหาได้จากกาชาอย่างเดียวนะครับแล้วก็อันนี้ผมทำใจลำบากมากเบียลิอุสเบียลิอุส e.x. นะครับประมาณนั้นก็จะเป็นปืนใหญ่6ดาวนั่นเองเป็นได้ทั้ง dps แล้วก็ได้ทั้ง support เลยนะต้องสามารถสร้างได้จากโรงโรงสร้างอาวุธนะครับก็ก็คือต้องอัพมาจาก Berius p.r.i. E นันะ่นแหละนะขึ้นมาเป็น6ดาวแล้วก็ปานกิจกรรมนะครับก็จะมีปานคา r โรคาโรเขียน้าเรนเจอร์แล้วก็โฮมุจิมนะครับโฮมุเลนกล้ามาที่อาวุธกันเลยผมบอกเลยว่าโคตรยาวแบบปวดตามากๆ ทำร้ายมากๆนะครับจมตีด้วยการแทงหนึ่งครั้งจิ้มเข้าไปจิ้มจิ้มทำความเสียหาย50%ของพลังจมตีเป็นความเสียหายกายภาพนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาไปเสียบตัวที่ไม่ได้มีสถานะเป็นอมตะหรือกายาเหล็กจะเข้าสู่ท่าทุ่มจมตีโดยในท่าทุ่มโจมตีจะหยุดพฤติกรรมของศัตรูและทําความเสียหาย90%บวก1,200% เป็นความของพลังโจมตีเป็นความเสียหายกายภาพและในขณะที่สูกําลังใช้ท่าพิเศษปุ่มสกิวุฒจะกระพิบขึ้นมาเมื่อเรากดเมื่อเรากดทันจะเป็นการจับทุ่มสวนกลับทันทีหยุดยัง้งพฤติกรรมของศัตรูในขณะนั้นและทําความเสียหาย20%บวก700%ของพลังโจมตีเป็นความยหายกายภาพไม่มีครูดาวนะครับและหากเราใช้ท่านี้ในสถานะลิมิตเบรกการจับทุ่มจะสร้างความเสียหายกายภาพ 500%ของพลังโจมตีและหากสวมใส่โดย Bright n i g h t Excel s i t ขณะเขาเตกแทกทำงานอัตราคริติคอลจะเพิ่มขึ้น20%เป็นเวลา3วินาทีอีกด้วย Wave of Catalyst อัตราคริของตัวละครเพิ่มขึ้น15%การชักโจมตีและจับทุ่มจะทำเครื่องหมายใส่ศัตรูการโจมตีศัตรูที่มีเครื่องหมายความแรงคริจะเพิ่มขึ้น20%เมื่ออยู่ในสถานะ Limit b l a k จะพุง่งโจมตีรูป2.5วิแน่นอนละ มันค่อนข้างคุมเรือครับก็คืออันนี้อันไหนว่าอ่าอันนี้อันซ้ายครับผมเมื่ออยู่ในเบิร์สโหมดจะมีช็อคเวฟมันจะมีคลื่นอ่ะมันจะมีคลื่นประทุกรอบๆตัวดูแลนดอลนะครับทุกๆ2.5วินาทีทำความเสียหาย60%ของความเสียหายกายภาพความเสียหายกายภาพ60ของพลังโจมตีเออพูดจนลิ้นพันกันซึ่งคลื่นประทุกรอบๆตัวดูแลนดอลเนี่ยที่ทำความเสียหายจะนับเป็นการโจมตีแบบท่าไม่ตายนะครับ และและจะได้รับโบนัสคีิเดียข้อ50%ด้วยคือความเสียหายที่เกิดขึ้นจากคืนที่ที่ออกมารอบตัวเนี่ยคืนที่ออกมารอบตัวนี้จะมีโอกาสคริเดียข้ขอ50%ด้วยและทำการทำการมาร์กศัตตูนะครับหรือสร้างเครื่องหมายใส่ศัตตูที่โดนจมโดนคืนนี้10วินาทีด้วยก็คือคือถ้าผมพูดความสามารถเนี่ยก็เจ็บคอแน่นอนนะครับแต่เราจะลุย โ okay, อเคดันเต้ซิกมาตาเฮ้ยอดันเต้ Dante เนี่ยผมขอขัดคุณก่อนเลยดันเต้เป็นนักเขียนนะครับอ่านหนังสือกันปะดันเต้เป็นนักเขียนนะครับผมผลงานของเฮียดันเต้ก็คือ DY Comedy นั่นเองนะครับอ่าโอเคเรานอกเรื่องกันไปนิดนึงนะครับสาระเลยอ่าสำหรับปาดันเต้นเนี่ยก็จะเป็นปานความเสียหายกายภาพนะครับผม Physical DPS ส i g m a การใช้งานตัวเราต้องถูกโจมตีนะครับผลถึงจะทํางานเมื่อชาร์จโจมตีหรืออยู่ในเบร์สโหมดก็จะทําให้ผลของมันทางานได้เต็มที่มากขึ้นคืออ่านกันตาหแหกแน่นอนนะครับภาษาอังกฤษเขียนว่า retaliation retaliation คือการโต้กลับ แต่ใช้คาลเตอร์สไตล์ก็ก็คล้ายๆกันนะเออคล้ายๆกันอ่าเมื่อสวมใส่ชิ้นบนนะครับเมื่อสวมใส่อัตราคิติคอ้อเพิ่มขึ้น15%เมื่อถูกโจมตีจะได้รับสถานะแมนเทลจะสร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้น8%เป็นเวลา10วินาทีคูดา์10วินาทีหากลบหรือใช้สก,กิลโต้กลับจะทำให้เราได้รับผลเป็นเพอร์เฟกต์แมนเทลแทนซึ่งผลของเพอร์เฟกต์แมนเทลเนี่ยเราจะบัฟความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้น16%เป็นเวลา10วินาทีและจะแทนที่บั แมนเทิรอันเก่านะครับสามารถรีเฟซได้รีเฟซได้เนี่ยก็จะเป็นถ้าเกิดว่าเราทําผลของอันนี้ซ้ำเนี่ยมันจะนับระยะเวลาใหม่นั่นเองนะครับชิ้นกลางเพิ่มความเสียหายกายภาพ30%ให้กับผู้สวมใส่ผู้สวมใส่จะได้สถานะแมนเทิรเมื่อถูกโจมตีคล้ายๆกันคล้ายๆกันเลยแต่ว่าผลที่ได้เนี่ยจะเป็นคริดาเมจสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับและเพอร์เฟกต์แมนเทิรจะเป็นสามสิบเปอร์เซ็นต์คล้า,ายๆกันไอ้ไอ้ตรงจุดเนี่ยสำคัญมากนะ ซึ่งแฟร์ไทยมันไม่มีไงก็คือตรงจุดเนี่ยคือใส่ปุ๊บได้เลยส่วนอันนี้ก็คือเงื่อนไขต่อมานั่นเองส่วนชิ้นล่างสุดผู้สวมใส่จะได้รับความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น15%เมื่อถูกโจมตีได้รับแมนเทิลก็คือเพิ่มความเสียหายทั้งหมดโททอลดาเมจนะครับ10%และเพอร์เฟกต์แมนเทิลจะเป็น20%โอเคเซ็ต2ชิ้นผู้สวมใส่ได้รับที่จะเข้าดาเมจเพิ่มขึ้น20%ผู้สวมใส่จะได้รับความเสียหายกายภาพจะสร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้นอีก10%ท,ทันทีีท่เข้า หรือโจมตีสตูด้วยการชาร์จโจมตีขณะที่อยู่ในเบรสโหมดอ่าไม่งงนะทันทีที่เข้าสู่เบรสโหมดคือกดกดท่าไม้ตายนั่นแหละหรือโจมตีสตูด้วยชาร์จโจมตีขณะอยู่ในเบรสโหมดเมื่อทําให้บัฟติดอีกครั้งจะเป็นการนับระยะเวลาใหม่นะครับเมื่อดูแลนดดเป็นผู้สวมใส่ก็จะได้รับโบนัสที่คูดาวของท่าไม้ตายและท่า,า,าสกิลหลบหลีกเนี่ยจะลดลง20%นั่นเองนะครับเซต3ชิ้น DIY comedy เมื่ออยู่ในสถานะเบรสโหมดผู้สวมใส่จะทำความเสียหายต่อโลมากขึ้น30%และการชัดโจมตีจะสามารถทำให้สตูที่ไม่ติดสถานะอ่อนแอหรือลดเกาะเนี่ยก็จะทำให้ติดสถานะอ่อนแอลดพลังป้องกัน40%เป็นเวลา8วินาทีเมื่อผู้สวมใส่เป็นดูแลนเดผลของการลดพลังป้องกันจะเพิ่มขึ้นเป็น60%ก็ขออภัยในเสียงเล็กน้อยเบลิอุส e x เป็นปืนใหญ่6ดาวที่มาจาก v บล u สปี i นั่นเองซึ่งอาวุธนี้สามารถใช้เป็นดาเมจหลักก็ได้หรือใช้เป็นซัพพอร์ตลดเกาะก็ได้เช่นกันนะครับซึ่งบอกได้ว่ายาวเฟื้ยเหมือนกันอ่าโอเคก็อ่าผมออกตัวเลยสำหรับใครที่ยังไม่อยากรับทราบสกิลอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ข้ามไปเลยแล้วกันนะยิงกันโตแมนซี่สกิลกดใช้นะครับสกิลกดใช้จะสร้างห่วงมิติ เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่6วินาทีนะครับจะสร้างความเสียหาย8คูณ410%ของพลังโจมตีเป็นความใหญ่ขยภาพต่อศัตรูที่อยู่ในระยะตัวที่อยู่ในระยะจะได้รับผลของหน่วงเวลาและลดเกาะ65%ในระหว่างระยะเวลาของ6วินาทีตรงนี้และผลของการลดเกาะน,นั้นจะมีผลไปอีก4วินาทีเมื่อห่วงอวกาศตรงนั้นจบลงในระหว่างที่กําลังใช้งานสกิลของอาวุธนี้อยู่นั้นผู้สวมใส่จะเป็นอมตะ และสามารถเปลี่ยนตัวออกได้โดยที่แม่ขัดจังหวะการไล่สกิลหลังจากที่ใช้สกิลอุธอันนี้ไปแล้วนี่มันจะไม่สามารถถูกใช้ได้อีกครั้งจากผู้สวมใส่คนอื่นอื่นะก็ประมาณใน30วินาทีข้างหน้าก็ประมาณว่าเฮ้ยมีผู้สวมใส่2คนคนที่1กดสกิลอุชไปแล้วสร้างห่วงมิติเวลาหน่วงศัตรูล,ลดเกาะสามารถเปลี่ยนตัวเพื่อเอาอีกตัวหนึ่งเนี่ยมาทําดาเมจได้เลยนะครับแต่ว่าตัวที่2เนี่ยจะไม่สามารถใช้สกิลนี้ได้ทันทีนะต้องรอไปอีก30วินาทีก่อนถึงจะใช้ได้นะครับคือ ตัวเกมม right. ันจะปิดไอคอนไว้เลยฮันเดดแฮนมาก่อนเมื่อทําการโจมตีด้วยท่าบางอย่างจะเป็นการเปลี่ยนโหมดอาวุธด้วยทุกๆการเปลี่ยนโหมดอาวุธเราจะได้มา1นึงสเต็ก หนึ่งสเต็คบัฟเราเป็นเวลา40วินาทีสูงสุด10สเต็คการสเต็กเพิ่มขึ้นมากกว่านี้จะเป็นการรีเซ็ตระยะเวลาแต่และสเต็กเนี่ยวาคัลี่จะได้รับลดความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับ3%เนโบนัสคริติคอลสอและความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นอีก2%องเปอร์เซ็นต์สเต็คได้สิครั้งนะครับถ้าเกิดว่าผู้สวมใส่เป็นแฮชเชอร์ออฟรีันการชาร์จโจมตีสามารถทํางานได้ด้วยการชาร์จโจมตีและลำดับของการเปลี่ยนก็จะเป็นมิสไซล์เปลี่ยนอีกครั้งเป็นปืน ท,ทุกครั้งที่เปลี่ยนโหมดจะฟื้ดฟู SP 2หน่วยอันนี้เผื่อใครงงนะครับก็คือมันสามารถเป็นได้ทั้งมิสไซล์แคนนอนแล้วก็เลเซอร์นะครับท,ทันงทีที่ h a t h ชอฟออฟรี s o n กดชาร์จโจมตีใช่ไหมจากมิสไซล์คือครั้งแรกจะเป็นมิสไซล์ครั้งที่2จะเป็นปืนใหญ่3นัดครั้งที่3ก็จะเป็นเลเซอร์แบล็กนิวเคลีสามารถทํางานได้ด้วยการชาร์จโจมตีขั้นที่สามลำดับของการเปลี่ยนก็คือคัสเตอร์มิสไซล์แล้วก็คัสเตอร์มิสไซล์ ide, และสเปเชียลเลเซอร ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนโหมดจะฟื้นฟู s p ให้5หน่วยมิสไซล์กระสุนแตกว่าน่าจะน่าจะแปลถูกละแล้วก็เลเซอร์พิเศษและโบเนียบตเทิลสูตรตัวอื่นนะครับคือชาร์จโจมตีขั้นที่3คือชาร์จจนสุดเลยและระดับการเปลี่ยนอาวุธก็จะเป็นคัสเตอร์มิสไซล์ปืนใหญ่แก็สเปเชียลเลเซอร์ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนโหมดจะฟื้นฟู s p ให้เราหหน่วยปืนใหญ่อัตโนมัติอ่าปืนกลนะครับ <laughs> แล้วก็ อาวุธบางชิ้นจะได้รับบัฟและมีการปรับปรุงบางอย่างที่ดีขึ้นก็สิ่งนี้เนี่ยอยากให้สิ่งนี้ก็รอไปอ่านดูในแพทโนตของ Official นะครับเช่นลูเซียแล้วก็คิดเทนฟันอ๋อลูเซียคืออาวุธนะครับแล้วก็ปานสแตนคิดเทนฟันก็จะเพิ่มเข้าไปในโรงสร้างเลยด้วยนั่นเองนะไปดูกันเลยถือว่าเป็นอ่านและเปรียบเทียบในตัวเลยกอริยและอีกตัวหน้าตาอ่านี่ไงไบไนเอ็กเซลซิสอาวุธ อ่าสร้างได้แล้วนะครับผมอ่า mm hmm. ถ้าเกิดว่าพลาดมาจากสตอรี่โหมดก็ไม่ต้องเศร้าใจไปนะครับสแตนนี้ชิ้นชินี้ป่ะอ่าคิทเทนฟันใช่แล้วครับสแตนคิทเทนฟันเบลเทิลพาร์ครับผมเบลเทิลพาร์ในวิชั่นสามจุดเก้านี้โอ้โหบอกเลยว่ากับตันหน้าเก่าถอนหายใจกับสิ่งนี้นะครับคือมันแต่ละชิ้นนี่แบบสกอแอนเฮตินี่เป็นถุงมือประจําของฟูกาพ่อบ้านนะวออเลดที่ใช้บ้างไม่ใช้บ้างไซพีเอสไยโบออลเฮลที่ จุดๆนะครับแล้วก็โลโลโรอาโซโลก็ยังใช้กันอยู่นะยังใช้บ้างอของที่มีให้แรกก็จะเป็นตามนี้นั่นเองส่วนชุดคอสตูมพิเศษประจำเมทัลพาร์ทครั้งนี้ก็จะเป็นลิเลียลาเวนเดอร์โครนะครับหรือย้อมแมว <c oughs> ถ้าพูดแบบไม่ให้เกียรติเลยก็คือย้อมแมวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าซื้อแบบพาราดินล่ะเราจะได้กรอบกอริอัสไนท์โอ้โหใช้ได้อยู่นะสวยมากนะครับบทที่16ครับผมในเรื่องแชปเตอร์สบ m ีเ n e n ์ Storm เป็นบทหลังจากที่เมเนี่ได้เสียน้ำตานะครับและพรกพวกก็ได้ทำการตามหาเคียร์นาใช่ไหมแต่แล้วพวกเขาก็ได้มาปรากฏตัวที่นากาโซระเป็นที่ทุกอย่างที่ที่ทุกอย่างนั้นเริ่มต้นขึ้นโอ้ oh my god ใครที่อ่านเนื้อเรื่องมานี่จะโคตรว้า wow. วเพราะว่าเล่มแรกของโฮงไกก็คือนากาโซระเลยนะถ้าจำไม่ผิดนะแล้วเด็กผู้หญิงข้างๆเธอคือใครนะ่ะ อยากรู้ก็ไปเล่นบทที่6เซ่แล้วก็มีรางวัลเป็นปานเคียร่าเรนเจอร์นะครับแล้วก็จะมีของวันอื่นอนอ,นอีกมากมายเลยเดียวถึงบทของเมย์แล้ววู้คนทําคลิปถูกใจสิ่งนี้มากๆนะครับอ่าโอเพนเวิลด์อ่าอ,อันนี้ก็จะเป็นโพสต์ฮงไข่อะโคาลิฟนะครับอ่มันจะมีแบบแบบเนี้ยเขาเรียกว่าทาเลนต์มันคล้ายๆกับปาน,นเพิ่มทารเลนลต์สล็อตพื้นที่ใหม่เนื้อเรื่องใหม่และสตูใหม่ซึ่งแค่ไอ ค่ไอ้นั่นสองตัวกูก็จะตายหายแล้วอ่ะมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมตัวละครเสริมอ่าแบบนี้ปัจจัยการปรับจูนกงเล็บเซตปีกเซตไซเลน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 อ่าอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งการที่เราจะได้ช่องนี้มาเนี่ยเราต้องอัพสกิล บางอันด้วยของแต่ละสายนะอ่าเหมือนกันเนี่ยซ้ายบนขวาล่างนะซ้ายบนขวาล่างอ่าไปที่แครอนะครับเกือบอัพหมดอ่าเนี่ยแคลร์ยังไม่มีต้องการลิฟ ex level หนึ่งแล้วก็ไปอัพอันนี้เอออันไหนวะล่างสุดครับอัพอัพเสร็จช่องนี้มันก็จะปลดล็อกอ่าอะไรประมาณนี้นะครับอ่าแล้วมันมันอยู่ตรงนี้วะไม่เป็นไรอันนี้เป็น hypolita is red อิโปลต้าสตาร์ฟอรองอัพดูเรดอ่านี่ไงโดได้มาแล้วครับช่องตรงข้างล่างอันนี้เป็นอิคารัสสกายฟอเราต้องเราต้องปลดล็อกก่อนนะ,ะเราก็จะได้เซตมาเซตไฮราอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับการุ่มเอฟเฟกปานเลยนี่เหมือนกัน,กนเลยเอาได้ได้อันเดิมนะครับุ่ม เซตไหร่าเซตไซเลนอะไรอย่างเงี้ยจะก,ก็จะเป็นเซต2ชิ้นกับเซต4ชิ้นเซตมิโนทอร์ประมาณนี้นะครับอ่าแต่ว่าแต่ละช่องที่มันโดนล็อกเนี่ยมันต้องอัพสกิลพิเศษก่อนนะแล้วเมื่อเราอัพแล้วเนี่ยเราก็ต้องอ่าเราเราก็กดอัพเลเวลไปเลยฮะอัพเลเวลก็จะใช้เยอะขึ้นแต่ถ้ารีเซ็ตก็จะใช้แค่600อ่าอัพอัพก็คือตรงนี้เอชพีบวกยี่ังโจมตีบวก5้า 20กับบก5นะบส่วนผลของปานเอ้ยผลของทาเลนต์เนี่ยผมว่ามันน่าจะไม่รู้ว่ามันจะเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่าก็รออ่านรายละเอียดได้ในอัปเดตออฟฟิเชียลนะครับผมโอเคอ่ะกิจกรรม h i m of e x c e l s i s นะครับาภาษาไทยจะชื่อว่าเพลงแห่งความประเสริฐย <Yeah! S 2> <c oughs> ขายของหนัก ขายของหนักสุดๆขายของหนักสุดๆไปเลยนะครับซึ่งกิจกรรมนี้จะพูดถึงอ่ากิจกรรมเนี้ยคุณจะได้ใช้ชุดนี้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งกิจกรรมนี้จะมีเรื่องราวหมดฝึกซ้อมและมีด่านท้าทายด้วยไอ้กิจกรรมนี้เดี๋ยอ่าแน่นอนมันจะบอกเล่าเรื่องราวว่าที่มาที่ไปของชุดต่อต้านพระเจ้าชุดนี้นั่นเองนะครับซึ่งจะมีของรางวัลเป็นคริสตัลและบัตรแดงด้วยและอื่นๆอีกมากมายถัดมาครับผมอ่าอันนี้ Zero, งฮงไก่คิงดอมเซโร่หรือพูดง่ายๆคือ3ก๊กฮงไกรอบต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมสามก,ก๊กกลับมาอีกครั้งซึ่งตอนนี้มี3าฝ่ายก็คือฝ่ายของลิต้าเคียนาแล้วก็ดูแลนดอนนั่นเองนะครับก็จะมีตัวละครใหม่ด้วยและมีบอสฮงไกที่เป็นเสืออีกด้วยโอ้ว้าวมี3าแฟคชั่นนะครับ3ฝ่ายแล้วก็รางวัลที่เราต้องเอาขนนกมาแลกเนี่ยก็จะมีชุดของเคียนาแม่ชีนะครับ D Y Player เป็นชื่อว่าฟอสต์มูนบันนี่นั่นเองแล้วก็มีของอื่นที่น่าสนใจอีกมากมายนะคร กิจกรรมมาแล้วก็อย่าลืมไปลุยกันร้านคาชิกซานทุกๆการใช้จ่ายในเวอร์ชั่น3.9การสุ่มกาชากเราจะรับเป็นเหรียญชิกซานชิกซานโทเค็นสามารถใช้ซื้อของต่างๆได้มากมายรวมถึงชุดคอสตูมหลอดพลาเมาส์ให้กับวาเคลี่กอรลเยด้วยและก็จะมีของดีๆอีกมากมายที่จะมาจากกิจกรรมนี้ไปยังหน้าซัลายส์ซึ่งมันยังไม่มีอ่ะมีอย่างวะทะเบียงสุม่มเนี่ยมันยังไม่มีอ่ะ มีคนบอกว่าหน้าร้านค้าใหม่ใช่ไหมไหนดูซิโบนัสรางวัลร้านค้าเป็นยังไงวะอ๋อไม่มีไม่เป็นไรอ่ะก็นี่ชุดนี้นะครับต้องซื้อด้วยเหรียญชิกซาน600เหรียญอาวุธแต่และชิ้นต้องซื้อด้วยเหรียญชิกซาน800เหรียญปานชิ้นละ600นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อปานแบบเต็มเซ็ต ก็คือ1ั5 0ี่ยเหรียญโอ้ซื้อเป็นเซ็ตได้เลยและไอเทมอื่นๆเช่นบัตรเบียงซัพลายก๊าซสีชมพูและวัตถุดิบอื่นๆนะครับเราจะเอาโทเคนมาได้ยังไงนะครับก็คือเราจะได้โทเคนจากการสุ่มกาชาทุกๆการสุ่ม10ครั้งเราจะได้เหรียญมา80เหรียญครับ80ครั้งนะ80เหรียญ80เหรียญแล้วก็50เหรียญสูงสุดที่เราได้รับเนี่ยก็จะเป็น4 0 0 4 0 0 200้นะครับทุกๆ1,400สคริสตัลที่ใช้ในกาชาเอลกาชาเบียงขั้ มากสุดต4 0 0เหรียญและเหรียญอื่นๆอีกมากมายจากกิจกรรมและบีชิฟชุดบีชิปที่เราต้องซื้อนั่นเองโอเคขออภัยที่เสียเวลาไปนิดนึงและอีเวนต์อื่นๆอีกมากมายเช่นฮงไกแลบใหม่ outdoor activity กิจกรรมต้อนรับการกลับมาของผู้เล่นและอื่นอีกมากมายซึ่งรายละเอียดยนี้เราก็รอประกาศจากเซิร์ฟเวอร์หลักในอนาคตนั่นเองนะครับอบิสดีแล็กซี่ลชเอชพสูงสุดของเฮลมาลุโทนาทิวส โทนาทูตอะไรทักอย่างก็คือบลือบอสควันตั้มเวนนั่นแหละเหมือนฝรั่งจะเรียกว่ากุ้งล็อสเตอร์นะคือนี่ไงล็อสเตอร์ทำไมเรียกว่ากุ้งล็อสเตอร์วะเดดเวฟก็คือไอตัวซอมบี้ที่มันมีขาแมีงมุมแล้วก็กีแกนนี่เป็นหุ่นยนต์นะครับลด HP สูงสุดโอเครถเนี่ยเนี่ยรถเฮ้ตีโคตรนานนะครับเจออันอุตุ2500%ยยังไม่ค่อยกระดิก ควันตั้มซิงคูลาริสเพิ่มชั้นบอสชั้นสุดท้ายเป็นกลุ่มบอสที่มีโซลิ n งมีเชื่อวิญญาณเชื่อวิญญาณจากโกนและมีเชื่อวิญญาณกับสตูชีวภาพก็ประมาณว่าจะมีชุดบอสชุดใหม่ในเฉพาะสภาพอากาศแบบนี้เท่านั้นในเวอร์ชั่นจริงรอชพีสูงสุดของสตูบางตัวโอเคขอบคุณมากอารีนาครับผมบอสอารีนาในแผ่นี้ก็จะมีจีโซมิตามะ ชาร์โดไนเคลเซนต์อะไรก็ว่าไปเบนเนเล ares, ans, สดาร์กจินซวนหยวนเฮดเชอร์ออฟเดอะวอยอ่าแล้วก็โทนาทิวหรือว่ากุ้งล็อสเตอร์นะเฮลมาลุพิตตาไอเจนไนอัตเตอร์มิสเฮเพทัสปารวัติเอเซอร์หัมดอลนะครับเฮมดาวแล้วก็แอสกาเออแล้วก็ดูมอ่าซัพพลายสเบียงเสริมและสเบียงเสริมแบบเลือกได้ตอนนี้การันตีนับการันตีร่วมกันนะครับจากการันตีตัวเลขเก่าเนี่ยโดยการใช้จำนวนที่น้อยกว่าในการเริ่มก่อน ยกตัวอย่างก่อน3.9สเบียงเสริมสุ่มอีก20ครั้งจะได้การันตีส่วนสเบียงเสริมแบบเลือกได้สุ่มอีก60ครั้งถึงจะได้การันตีเมื่อมาถึงเวอร์ชั่น3.9จำนวนครั้งที่การันตีเนี่ยจะถูกลดลงเป็น 20, 60แล้วก็100นะครับค่อยๆขยายไปเรื่อยๆผมไม่แน่ใจว่า100ตรงเนี้ยมันจะเป็น100ที่มันนับการันตีรวมกันเลยหรือเปล่านะครับตอนนี้สเบียงเสริมจะใช้บัตรคัดพิเศษก็คือบัตรสีชมพูและบัตรสีฟ้า จะถูกเปลี่ยนเป็นบัตรสีชมพูเออโอเคขออภัยงงดื่มน้ำแป๊บคำเตือนข้อมูลนี้อ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์จีนเป็นหลักซึ่งเซิร์ฟเวอร์สวิตเอเชียและเซิร์ฟเวอร์ g l o b a l นั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงลำดับของตู้กาชานะครับกาชาส่วนเสริมก็จะเป็นตู้ไรน์ไนท์ตัวเอ็มพีเรียแล้วก็เอเซอร์ออฟรีซันโบงเงนนะครับระเบียงคัดพิเศษเจเลเชียลฮิมอาเจนไนท์แล้วก็บัตรโหลดออฟฟิศทรัพย์อ๋อนี่มันชุดแต่งงานของลิต้านี่นะกาชาคอสตูมนะครับ แล้วก็อ่านี่แหละกาชาเอลทั้ง2ตัวจะกลับมาอย่างแน่นอนและอื่นๆอีกมากมายตรูที่เป็นบอสหรือตรูที่ระดับสูงๆเนี่ยจะได้รับการอัปเดตการแสดงรายละเอียดนะครับแสดงรายละเอียดถึงจุดเด่นจุดด้อยอ่อนแอต่อธาตุอะไรต้านทานธาตุาอะไรพร้อมมากับการแสดงรูปแบบโมเดลของตัวละครนั้นแบบ 3D เลยแบบเทพสุดๆไปเลยนะอ่าพาไปดูเลยอ่านี่ เดสอ่าด่าน5เจอแม่ชีครับกดปุ๊บอ่าถืออากาศนะครับแม่ชีที่บอสคาเ่นหมุนได้ไงล่ะต้านน้ำแข็งต้านไฟต้านทานกระ,ะตันบอกว่าต้านสายฟ้าก็ได้วิธีรับมือเสียเปรียบนะครับก็คือเราใช้ธาตุอะไรไม่ได้เลยอย่างที่รู้ๆกันนี่คลิกได้ด้วยยอดแล้วก็ดูสกิลได้ละเอียดมากขึ้นนั่นเอง อ่ะผมจะสปอยคุณนิดหน่อยด่านหกนี่ไม่แพ้อะไรเลยโคตรเทพหอกพุ่งกวาดลงทันขัดจังหวะโลดแห่งความรุ่งโลดโคตรเยอะแม,แม่เจ้าเดี๋ยวลูกก็คงมาเลยนะโอเคถัดมาครับผมเพิ่มเติมแท็กนะครับโอ้โหแท็กนี้ดูกันตาแหกเลยทีเดียวอ่ะมันจะมีแท็กเอ๋ล่ะความแหญกายภาพดู ออนแอระเบิดพลังหน่วงเวลาอ,อ่านี่ไงกายภาพดึงดูดอ่อนแรงเบรสมดหยุดเวลาแล้วเราก็มาดูกันโอ้โหมาให้กอดก็คือตัวละครตอนนี้มันชักจะเยอะแล้วนะครับ44 45่าถ้าจำไม่ผิดนะล้วสถานะต่างๆมันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยแล้วกดที่ดึงดูดปุ๊บอ่ามาละก็มาแค่นี้นะครับอะไรประมาณนี้ ถัดมาครับผมครีมพรีเซตเนี่ยได้รับการปรับปรุงเพิ่มเติมและสามารถแชร์ไลฟ์อัพและสามารถก๊อปปี้ลอกกันบ้านกันได้ด้วยแบบประมาณนี้นี่ผมลองลอะนี่แชร์แชร์ไปที่ทีมอ,อันนี้น่าจะใช้คำพูดงงๆนิดนึงนะครับนี่เราสามารถตั้งทีมได้แบบถึงเซตเจเลยเราก็สามารถแชร์ได้แบบนี้แชร์ แล้วก็นี่สามารถดูได้ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราจะลอกกันบ้านเรากดเลือกแล้วเราเอาไปทับกับทีม C อ่าจะแทนที่ทีมต่อไปนี้อะไรอย่างเงี้ยกดปับ๊บแล้วเราก็ไปดูที่ทีมอ่าทีม C แล้วก็จะเป็นทีมแบบนี้นะครับก็ <c oughs> คือลอกกันบ้านได้เราดูเรา,เรา,เราคลิกดูได้นี่สวมใส่อุปกรณ์อะไรบ้างโอโปโป้โหนี่แบบทำให้การลอกกันบ้านนั้นทำได้ง่ายขึ้นนะครับผมพัดมา ตอนนี้ดูวรนดอสามารถโต้ตอบได้แล้วนะครับมีจีบิด้วยสามารถโต้ตอบได้ทั้ง2ตัวเลยนะทั้งวาเคลี่กอรเลียแล้วก็ไบรท์ไนท์นะครับดููดมาคือองหยังวะและที่สําคัญไปกว่านั้นนะครับเศษไม่มเราไม่เรียกเศษมันดูคุณภาพน้อยนะครับเราต้องเรียกว่าชิ้นส่วนนะชิ้นส่วนวาคิลี่กอรเลียสามารถฟาร์มได้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งเซิร์ฟหลักเนี่ยแม่งฟาร์มไม่ได้จะกักกันไปไหนนี่นี่มีให้ฟาร์มแล้วนะฮะเย่ กวาดล้างนี่ไงวาเคลีกอเลีย,ยนะครับโอเคสรุปโหพูดมาสินาทีก็ขออภัยที่มีช่วงเหวอเยอะนะก็อาจจะตัดออกนะครับช่วงเหวอันนี้ก็เป็นสรุปเวอร์ชั่น3.9หลักๆนะครับแล้วแน่นอนว่ามันยังมีคอนเทนต์อื่นๆอีกมากมายที่ยังไม่ได้พูดถึงตรงนี้ แน่นอนว่าก็รอติดตามกันในอัปเดตของเซิร์ฟเวอร์หลักแล้วกันเพื่อที่จะเรียนรู้มากกว่านี้หรือมีคําถามอะไรเนี่ยก็ไปถามฉันได้ที่ YouTube หรือกลุ่มฮงกี้ i ิดคอร์ดหลักนะบ๊ายบายอ่าก็ขอบคุณกับตันมาริษาด้วยนะครับโอเคก็ขอบคุณกับตันทุกท่านที่ฟังมาจนจบเลยนะหวังว่าจะได้ประโยชน์กันไม่มากก็น้อยนะครับคุณมากเลยแล้วก็สามารถมาดูผมเล่นไลฟ์สตรีมสดไปที่เพจ Facebook ของผมนะครับอ่าเดี๋ยวจะมีเวอร์ชั่นแบบยอ่อให้ด้วยนะเพราะว่าอันนี้ผมพูดรายละเอียดไปซะเยอะเลยนะครับ ก็โอเคยืดเยื้อมาอีกแล้วขอบคุณท่านผูชมที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับไว้เจอกันในคลิปไกดหน้าหรือคลิปอื่นๆอ,อีกมากมายนะฮะเจอกันครับผมไปแล้วสวัสดีครับ คือทุกคนแม่งไม่ได้ดูอ่ะทุกคนนี่แบบหอมอย่างเดียวเลย